นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมา พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธานด้านการศึกษาที่เด่นชัด ดังจะเห็นได้จากพระราชดำรัส พระบรมราโชวาท ซึ่งได้พระราชทานไว้ในวโรกาสต่างๆ และพระราชกรณียกิจที่ได้ทรงปฏิบัติไว้เป็นจำนวนมาก พระองค์ทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนนั้น เป็นพื้นฐานอันสำคัญของประเทศชาติ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระราชทรัพย์มอบเป็นทุนมูลนิธิภูมิพล และจัดตั้งมูลนิธิอานันทมหิดล มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ทรงจัดตั้งกองทุนนวฤกษ์ในมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อให้เป็นทุนสำหรับการศึกษาในแขนงวิชาต่างๆ ทั้งยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนริเริ่มในการก่อสร้างโรงเรียนตามวัดในชนบท โดยอาราธนาพระภิกษุเป็นครูสอน และอบรมศีลธรรมแก่เด็กนักเรียน อันจะทำให้เยาวชนของชาติมีจิตใจที่ดีที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม เพื่อที่จะได้เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไปในอนาคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโรงเรียนไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งโรงเรียนรัฐบาลและเอกชน โรงเรียนเพื่อลูกหลานชนบทที่พระองค์ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ร่วมสร้าง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อสอนหนังสือให้แก่ชาวเขาและประชาชนที่ห่างไกล นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงก่อตั้งมูลนิธิพระดาบสและโรงเรียนพระดาบส เพื่อเป็นสถานที่ฝึกวิชาชีพและยังทรงตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวพระราชดำริด้านการศึกษาให้แก่นักการศึกษา สถาบันการศึกษา ส่วนราชการ ภาคเอกชน ตลอดจนบุคคลกลุ่มต่างๆอย่างกว้างขวางและสม่ำเสมอ สาระของพระราชดำริครอบคลุมเนื้อหาที่กว้างขวางและลึกซึ้ง สมควรที่พสกนิกรทั้งปวงจะได้พยายามศึกษาให้ถึงแก่นแท้แห่งสาระของพระราชดำริ เพื่อจะได้น้อมนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สมดังพระราชปณิธานด้านการศึกษามากมาย ที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริไว้ ให้เป็นสมบัติของประชาชนและประเทศชาติตลอดไป ตัวอย่างพระราชดำริเกี่ยวกับความหมายของการศึกษา ดังนี้ การศึกษาเป็นเครื่องมืออันสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพและประสิทธิภาพ การพัฒนาประเทศก็ย่อมทำได้สะดวกราบรื่น ได้ผลที่แน่นอนและรวดเร็ว การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมถ่ายทอดสด หลักสูตรมัธยมศึกษาให้แก่โรงเรียนในสังกัดกรมสามัญศึกษา เป็นการพระราชทานการศึกษาไปสู่เยาวชนและประชาชนไทย นอกจากนี้ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนขึ้น เป็นสารานุกรมอเนกประสงค์ที่บรรจุเรื่องราวต่างๆที่เป็นสาระไว้ครบทุกแขนงวิชา และจัดแบ่งเนื้อหาของแต่ละเรื่องออกเป็นสามระดับ โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละสาขาวิชาการ อุทิศเวลาและความรู้เพื่อสนองพระราชดำริ ร่วมกันเขียนเรื่องต่างๆขึ้น แบ่งออกเป็นเจ็ดสาขาวิชา คือ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ เกษตรศาสตร์ แพทยศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ขณะนี้มีออกมาแล้ว ยี่สิบแปด เล่ม พิธีสำคัญแห่งชีวิต ทุกๆปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อพสกนิกร ยังความปลื้มปิติ เกิดความภาคภูมิใจของประชาชนและเยาวชนที่สำเร็จการศึกษา เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้จัดทำในนามชมรมเสริมสร้างสำนึกไทย โดยความเห็นชอบจากกระทรวงศึกษาธิการ